สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้าชูช่อง YouTube นะคะช่อง YouTube สาวภูพานพารวยเนาะค่ะ ในคลิปนี้ก็มีแนวทางของรัฐบาลเนาะค่ะ และก็แนวทางของพายตาเทพนะคะ มาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะและก็แนวทางเลขหลุดกองฉลากนะคะ อีกแนวทางหนึ่งก็เป็นแนวทางจับชนเด่นชุดสามตัวสองตัวเนาะค่ะ อีกแนวทางหนึ่งนะคะ เอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ สาวพานอัดคลิปนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้กับวันอาทิตย์นะคะ ช่วง สามสี่ ทุ่มเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้รับชมคลิปนี้ในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ กะวันอาทิตย์บ่ได้ลงให้เบิ่งเมิดมือนะคะ มาเบิ่งวันจันทร์เนาะค่ะ สาวพานก็หาแนวทางเมิดมือค่ะ พี่น้องคะหลังจากเลิกงานเนาะค่ะ กะหาแนวทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นแนวทาง กะหลังจากที่ทำงานเสร็จเนาะค่ะ พี่น้องคะกะต้องขออภัยนะคะ ในวันอาทิตย์ที่บ่ได้ลงแนวทางให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาท่านใดที่รอแนวทางรัฐบาลไทยที่เป็นรูปแบบแบบนี้เนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะกะหลุดนะคะสำหรับงวดนี้สาวพันธุ์ก็ได้ข้อมูลมาแล้วเนาะค่ะ รวมถึงแนวทางของพายตาเทพนะคะ พี่น้องคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะค่ะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค รัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทเนาะค่ะ พี่น้องคะเอาไปอุดหนุนรัฐบาลนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะ เรามาเริ่มต้นที่แนวทางแรกเลยนะคะ เป็นแนวทางจับชนเด่นเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นบอกบนหรือว่าป้าจัดให้เนาะค่ะ พี่น้องคะ ในงวดนี้เพิ่นบอกบนให้สี่ให้เจ็ดให้เก้านะคะ เป็นตัวเด่นมาเนาะค่ะ ที่เอามาจับชนกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาจับออกมาแล้วก็มีสี่เจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดสี่ ก็คือหกประตูหางเดียวค่ะ พี่น้องคะ จับได้เพิ่นชนกันตัวเด่นเนาะค่ะ ก็คือสี่เจ็ดเก้าหรือว่าหกประตูเนาะค่ะ พี่น้องคะสำหรับสองตัวกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เก้าสี่สี่เก้านะคะ ถ้ามักถ้าชอบพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เพิ่น เอาแนวทางที่เด่นๆของแต่ละเจ้าแต่ละสำนักเนาะค่ะ เอามาจับชนกันนะคะ เพิ่นก็บอกว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะให้เบิ่งเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะค่ะ ถ้ามักในตัวเลขนะคะ ถ้ามันตรงอกตรงใจเฮากะ เอาไปซื้อเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ เอาพี่น้องคะเอามาเบิ่งเลขหลุดนะคะ ของกองฉลากที่เป็นพื้นหลังแบบนี้เนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ หลุดมากก็มีเจ็ดสองสี่ สำหรับสองตัวที่เพิ่นตัดออกมาก็มีเจ็ดสอง สองเจ็ด สองสี่ สี่สอง กะอย่าลืมตัดเจ็ดสี่ สี่เจ็ดนำเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นชุด สามตัวหางเดียวเม็ดเดียวนะคะกะถ้าตัดเลน สองตัวกะตัดให้ครบเลยเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อจะ บ่ได้พลาดตัวใดตัวหนึ่งเนาะค่ะเอาพี่น้องคะ นี่ก็เป็นเลขรุดเลขลับงวดนี้เนาะค่ะสำหรับรูปแบบแนวทางแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ ตามอยู่หรือว่ามักชอบในตัวเลขกะเอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักบ่ชอบเนาะค่ะก็ผ่านได้เลยนะคะเข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะหรือว่าซ้อมเบิ่งไปนำกันกับสาวภูพานเนาะค่ะว่า จะไปตรงกับผลประกาศรัฐบาลไทยในงวดนี้บ่เนาะค่ะเอาพี่น้องคะ เอาไปเบิ่งแนวทางต่อไปกันเลยเนาะค่ะ แนวทางของพายตาเทพเนาะค่ะพี่น้องคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ สำหรับงวดวันที่สิบหก กันยาที่ผ่านมาก็หลุดเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้เพิ่นให้มาเด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะจับคู่มาก็มีเก้าศูนย์ หนึ่งแปด แปดสามเนาะค่ะสำหรับสามตัวหางเดียวก็คือ สองเก้าศูนย์นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะสำหรับ ที่ท่านใดที่ตามแนวทางของพายตาเทพอยู่เนาะค่ะ ในงวดที่ผ่านมากะสาวพันข้อมูลเก่าบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ลงให้เบิ่งอยู่นะคะ บังเอิญว่าไปกดลบข้อมูลไปเนาะค่ะก็เลยบ่มี งวดก่อนงวดเก่าให้เบิ่งนะคะกะที่จำบ่ผิดก็อาจจะ มีสามเก้าเก้าสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามตัวกะ สามเก้าสามนี่แหละเนาะค่ะถ้าจำบ่ผิดนะคะก็ เบิ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาเลยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเอาเอาไปเบิ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมา กะหลุดเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่ก็ ในงวดก่อนหน้านั่นก็ให้เข้าที่แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ ผลประกาศรางวัลรัฐบาลไทยออกแปดหนึ่งสองเนาะค่ะพี่น้องคะกับสี่หกล่างนะคะ กะหลุดนะคะสำหรับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ สาวพันก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ มาเบิ่งมาพิจารณาไปนำกันเนาะค่ะ งวดนี้จะเดินดีบอจะไปตรงกับผลประกาศรางวัลรัฐบาลไทยบอ จะไปตรงกับเลขที่พี่น้อง เอฟ ซี มีในอกในใจบอเนาะค่ะเอาเฮาไปเบิ่ง เลขรัฐบาลไทยที่เป็นรูปแบบแบบนี้เนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะไปเบิ่งกันเลยค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาเนาะค่ะรัฐบาลไทยนะคะเพิ่นให้มาก็มีเจ็ด เก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ด แปดสามเก้า สำหรับสองตัวเนาะค่ะก็มีเก้าห้าเก้าเจ็ด เก้าสามหกเก้านะคะ ตัวเน้นหนักๆของเพิ่นก็คือเน้นเก้าห้าเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นชุดบนล่างนะคะของแท้เพิ่นว่าเนาะค่ะกะ ตามที่สาวพานเอามาลงกะ ตามที่พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเห็นอยู่นะคะ ที่เพิ่นให้มาหมายเลขบัญชีเนาะค่ะมันตรงกันทั้งสองใบเลยนะคะ บ่ว่าจะเป็นงวดวันที่สิบหกกันยาเนาะค่ะกับงวดวันที่หนึ่งตุลา กะใบนี้เป็นใบของแท้เนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะท่านใดที่ตามอยู่เนาะค่ะสำหรับท่านใดที่บ่มักบ่ชอบเนาะค่ะก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะ นี่สาวพานกะเอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องที่เพิ่นตามแนวทางอยู่เนาะค่ะสำหรับท่านใดที่ ตามแนวทางของสำนักใดเจ้าใดอยู่กะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยเนาะค่ะถ้าสาวภูพานเจอข้อมูลหรือว่า ได้ข้อมูลมาก็จะเฝ้าเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะเอากลับมาถึงท้ายคลิปนี้สาวพานกะขอบคุณเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะก็ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องคะ หยิบจับลอตเตอรี่ชุดใดก็ให้โชคๆหมานๆเนาะค่ะ